โอเคครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเทพแบงค์แบงค์นะครับผมต่อมาอ่า นะก่อนอื่นเลยนะฮะขอความร่วมมือนะทุกคนนะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกด subscribe ให้กับมหาเทพแบงค์แบงค์ด้วย วันนี้นะฮะผมจะมาสอนวิธีฟาร์ม Easter egg นะฮะฟาร์มไข่แบบรัวๆนะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้ตัวอะไรเลยนะ เป็นยังไงไปดูครับทุกคน เออนะ และนี่เราก็เข้ามาอีเวนต์ไข่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะ ขั้นตอนแรกเลยตึงๆครับทุกคนโหลดโปรแกรม Auto Click มาครับผม สอนเล่นโปรแบบตึงๆ ใครยังไม่ดูไปดูแบบ cover ได้นะครับ นะครับผมกดบวกและเลขหนึ่งวางตรงนี้ครับ Auto Skip ครับทุกคน เลขสองรอกด Replay ครับผมแค่นี้ง่ายๆ อ่ะเราลองดูแล้วลองกด Play ครับผม เนี่ยลองกดดูนะฮะ ไม่ถึงสองนาทีนะครับหนึ่งนาทีด้วยประมาณโดยประมาณนะครับ แค่นี้ทุกคนก็จะได้ไข่แบบสบายๆแล้วนะครับ แบบฟาร์มแบบง่ายๆนะ คือการ AFK ที่แบบง่ายที่สุดแล้ว และได้ไข่ไวที่สุดโดยที่เราไม่ต้องเล่น ปล่อยให้มันเล่นเอง อืม auto click นะประมาณนี้นะครับทุกคน ส่วนอันที่สองนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนตั้งค่าอีกเล็กน้อยนะทุกคนนะ เพราะว่ามันจะกดเร็วมากๆเลยใช่ไหมล่ะทุกคน เราจะสอนตั้งค่าอีกสักนิดนึงนะครับผม หรือเราจะแบบเนี่ยทุกคนลองดูนะครับ ลองสังเกตดู เห็นปะมันจะกดเร็วมากเลยนะครับ ถ้าทุกคนคิดว่ามันเร็วเกินไป เราก็สามารถเปลี่ยนได้ นะครับ แต่ผมคิดว่าประมาณเนี้ยโอเคแล้วนะครับสามก็คือขั้นเริ่มต้นเลย มันก็สามารถเปลี่ยนแป๊บเดียวก็เปลี่ยนนะครับผมอ่ะเราก็ปล่อยประมาณนี้ เห็นไหมคนดูหนึ่งนาทีสามสิบแปดวินาทีละ เราได้ไข่สิบสองฟองละ ไวไหมอะคนดูคิดว่า แล้วอันที่สองเห็นไหมผมเอามาลากตรง Play Again นะครับ ลองตั้งตรงนี้ดู เห็นไหม เห็นนี้ไหม เห็นอะไรไหมครับทุกคน เห็นความนี่ไหม อ่ะ เพราะฉะนั้นแล้วมันจะไวนะครับ มันจะไว เราให้มาตั้งค่าตรงนี้ เปลี่ยนเป็นวินาทีนะครับผม แล้วแล้วลบศูนย์ศูนย์ศูนย์ออก ให้เป็นแค่สามวินาทีพอนะครับผม อย่าลืมเปลี่ยนด้วยนะ จากมิลลิวินะครับผมให้เป็นวินาทีนะทุกคนนะ อ่ะ แล้วเราก็กดบันทึกครับ เสร็จแล้วอย่าลืมกดบันทึกด้วยนะครับทุกคนเนี่ย แล้วก็พิมพ์ชื่อตัวเองแล้วครับ แล้วก็บันทึกเลยนะครับผม สามารถใช้ได้ทั้งโทรศัพท์แล้วก็ พี ซี หรือคอมพิวเตอร์นะครับทุกคนนะ แล้วกด Play แล้วผมเล่นให้คนดูดูอีกรอบหนึ่งก็ได้ แบบฟาร์ม AFK แบบตึงๆ ไม่มีใครบอกแต่ผมอยากบอกคนดูนะ มาทีนี้ทุกคนเข้ามาดูครับ wave ที่หนึ่งแล้วก็กด Play อันนี้คือผมไม่ได้กดเลยนะทุกคน มันกดให้เองนะครับผม แล้วเพราะเรา auto click ไปไง เราไม่ต้องกดครับ ทีนี้เราก็รอครับ โอเคไหมครับสำหรับการฟาร์ม AFK กับอีเวนต์ไข่นะฮะ โอเคไหมทุกคน หนึ่ง นาทีได้ สิบสอง ไข่ สามารถเอาไปฟาร์มได้นะครับทุกคนนะ ภายใน หนึ่ง นาทีก็เสร็จแล้วนะครับ เร็วที่สุดแล้ว ไม่มีใครเร็วเท่านี้แล้วแหละ เอาตรงๆ <laughs> โอเคครับ หรือใครมีวิธีไหนก็สามารถแนะนำกันได้ พูดคุยกันได้นะครับผมใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ ว่าจะสอนฟาร์ม AFK แบบไหนนะครับ สอนวิธีเล่นโปรแบบไหนนะครับ ยังไงก็รอติดตามกันด้วยละกันนะครับ เดี๋ยวสอนแบบขั้นเทพเลย แบบตึงๆ แบบคุ้มกว่า หนึ่ง นาทีนะครับผม ยังไงกดติดตามให้กับมหาเทพแบงค์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้มหาเทพแบงค์ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สำหรับวันนี้สวัสดีสวัสดีครับ